บอกไว้จุด
พวกเราสามคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอด กินข้าวก็กินหม้อเดียวกัน แม้กระทั่งน้ำท่อมก็ยังกินหม้อเดียวกันเลย จะสุขหรือทุกข์พวกเราก็ไม่ทิ้งกันไปไหน จนมีเรื่องที่ทำให้ผมคิดว่า ผมควรคบเพื่อนคนนี้ต่อไปดีไหม แล้วถ้าเป็นทุกคนล่ะ ทุกคนจะคิดยังไง
นี่กูบอกกูคิดขึ้นมาเองเลยกูบอกว่าจุดปี้บอกไอ้ตัวที่ตายถึงมันกินต้มมาบอกกู
แล้วคุยตายไหม
ไม่ตายมึงอยากกินหมากงูจิ้มเล่นะยันเลือดแตกหลากปานกูบอกจุดนี้ โอ้
หวานตอนอมคมตอนกลืนอูมามิ
ลอยใจไหม
ลอย อ๋ออมอยู่นะ
กาวเส้น บ่อยจุดนี้ลอยอยู่ไป เอาเจ๊ก มึงกินเล่กี้แต่บอกจุดนี้นี่กินคนมาอย่างดีเลยกูบอก
ไหนกูโจ้กินแต่กูไม่มีอารมณ์เลย
เป็นเหี้ยเหมือนหนังเกลียดเล่นกับเคยเหรอ
มึงไม่กูเกลียดปื้อมึงเลยวันนี้กูไปเก็บยางใช่ไหมตังกูต้องไปเที่ยวขาน้ำกากล้วยนี่ตังติดตัวสักบาทก็ไม่มีนี่แม่กูไปตังอย่างวัดไม่รู้กินข้าวที่ไหนแล้วเนี่ยกู
กูนึกว่าเครียดเรื่องอะไรเอากูยังอยู่140กูให้มึงไปก่อนเลย100เอาไปตาใช่พอได้กินข้าวกันก่อน
งั้นมึงให้กู100เดี๋ยว40มึงพอใจเหรอ
ใช่ไม่ปลื้อกูวันอยู่กับเมย์แต่มึงเงินเมย์ไปทางจังหวัดปันปลื้อมึงก็ได้เอาไปกินข้าวแต่ก็กวนเมย์ทำกับข้าวทุกวันกูกินข้าวเมย์ทุกวันเอาไปใช้อะไรไปแล้วอย่าคิดมาเพื่อนกันมีอะไรก็ต้องช่วยกันใช่ไหมล่ะ
ขอบใจมาเพื่อนเดี๋ยวมีไว้ได้กูไปคืนนะ
เอาอย่าเครียดแดะอ๋อ
มึงระวังกันยันนั่นกูบอกตัวเดียว
เบลอ
ไอ้จัดบัตรกูคุ้มละ
อุ้ยแมนจัดก้าวลงกันกู
โอ้ยร้อนก็ร้อนกูมาเจ้าเจ้า อุ้ย แต่งตัวได้เหมือนกันนี่ภาษาบริษัทโอ้ไม่ทราบว่าคุณเกมตัวผมใจกับวันนี้ตัวว่าอยากจะเลยไปเรียกตอมผีได้ไหมครับ
กูไม่กล้าไม่ได้อารมณ์ดีอะไรหรอกนะแต่กูนาเกมมาอีกหัววันนี้กูเรียกตอมเองเหรอไอ้เกมหลากตู้ไปเลย
นะเกมเรื่องมึงอะ
แต่เกมนี้ไอ้เกมสปินเป็ดเก้ากูบอกว่าเกมไม่มาเล่นนี่ตามมึงจะมักตอนนี้นะมึงจะได้หลับคุยโบนัส20%ตามมึงควัก300ขึ้นไปนะมึงจะได้หลับ 1,000 บาท ลองรับวอลเล็ต ตามมึงอยากเล่นใช่ไหมมึงเอ็ดไปเลย SPT89 มึงเอ็ดไปเลยเดี๋ยวกูบอกเกมนี้ไอ้จ้า
จริงวะ
กูลงทุนร้อยเดียวดิดังป่ะหน้าอยู่กูบอก
มึงกินแต่กูมาเหรอ
มึงแล่
ว้าห้องแต่เว้
โอ้กูบอกไว้
ย แต่ว่ากินอีกินเนี่ยชอบคนเหมือนพึ่งอ่ะไอ้เชื่อเห็นวังนี้มันไม่ไหวมาบ้านมึงเลยนี่
เออกูโตไปก็ไม่รับหรือว่ามันเกลียดตึงอะมันกีดกันเดียววะ
มึงนี่ปากเป็ดกูตุบกับไม้นุก
โอ้มันไม่รับใจกูเหรอ
เบื่อนะเป็นไร อ๋อเบื่อน่าเป็นไรก็ได้ว่าเราไปเล่นมันที่บ้านว่าไปเพื่อนเป็นไร
เออไป
แต่เดี๋ยวมึงใช่จุดได้มึงไงนี่
โอ้จูดกูบอกไป
ตอนบนมึงดูดีมีจักคุณนะตอนล่างจ้าตุ้นกัน มึงอย่าแต่งจุดวันนี้กูเห็นด่านะเรารัก
โอ้กูเสียละ
กูรับไม่ได้
เชื่อ
ชาวบ้านเว้ยชาวบ้านอยู่ใน
ไอ้เชื่อ
บ่ชอบมาทำอะไรกันนะ
เว้นมึงไม่ไปบายเกมละวันใช้มึงใกล้ไม่บายบัดปื้อ
แต่ว่างนี่ไม่ก่อยไปบ้านกูเลยวะ
พอดีว่ากูติดตู
เธอเสื้อร้อนก็อยู่ไหน
อุ้ยไอ้เชื่อเคยว่าน่ารักกะน้องสาวไงกูจีบได้ไหม
ไอ้เปลกูหลวคนเดียวนี่แขวนกูเว้ย
เห็นมึงไม่เคยบอกกูว่ามึงมีแควน
ว้าวบ่ชอบไม่เคยตามอ่ะกูไว้พาไปแนะนำแล้วแต่กูลืมไปบ่ชอบเป็นตัวอัปรีอัปรีชอบเซลจนว่ากูต้องเลิกกับแควนไปขี้คนเลยอ่ะกูเลยไม่ผ่าไป
เดี๋ยวน้องก็เยอะเลยรู้จัก
เชื่ออ่อนกูบอกเลยกูว่าจีบติดนานนะวันนี้กูรักมากเลย
กูว่าเลยใจว่างนี่ไม่ก่อยไปแต่กูเลยติดมี
มีแควนก็ต้องติดแควนเลย
นี่ความรักกูไปอ่ะเนี่ยเบื่อความรัก
จริงๆอยู่โกนสักแป๊บก็ได้เถอะบายบายเพื่อน
กูไปนะ
ไม่ต้องแคบนะเพื่อนนะ
กูไปอ่ะ
แต่เร็วๆก็ดี อ่อน บอกเลยเพื่อนพี่แต่คนมันเสนียดจันไรวิวันใจเย่มากเพราะฉะนั้นอยากให้รู้จักดีที่สุดเดี๋ยวนั้นเลย ไปเดี๋ยวต่อกันดีว่าไป
เฮ้ยต่อได้มีแควก็รักตีว่าแล้วกูใต้ลงจะตอบอรี่ไอ้ร้อยตีลาว
ล่วงวัดเดวัดเด
วัดดีวัดดีแต่มึงเอารถลงก่อน
ไปดีไหมบ้างนี่
ไปดีมึงอะรถออกมาจากลู่ได้แล้วเออ
พอดีว่าเมียกูอะไปเมียที่ต่างจังหวัดข้ายินว่าถึงกวนตอนนี้ไหวไปกันเลยแต่กูคิดขาดกูคิดตึงมึงเปื่อน
คิดตึงกูตันตีเลยนี่ไอ้เจ๊กก็ไม่ใช่มันได้มาที่กูที่หรอไม่รู้มันจูนไปไหนหรือว่ามันไปติดมีมันมึงอะ
กูว่าเป็นไปได้วะมันต้องยกคบเด็กกับมันอยู่เน่กูว่าไปเราไปยบเหล่เด็กมันอยู่
ไป มึงกลับนะมึงกลับนะ
มึงหนังตายนะ
น้อยเราขึ้นจากน้อยดิ
ต่างนี่ไป
เดี๋ยวน้อยรถไม่น้อย
มึงกดมือมั่งไหม ไอ้แจ็ค
เฮ้ยเรื่องเกมมึงอะไรปื้อนี่
กูเลยเข้าอ่ะมึงไม่ได้ไปบ้านไอ้ล่วงนะหันเลยนี่นะหรือว่ามึงยอบดงยอบเด็กไว้ที่บ้านมั่งเหมือนกูไง
เด็กที่ไหนมึงเราคุยกับแม่สองคนนะ
เมมึงอยู่สระบุรีเพิ่งลงเช็คอินเดี๋ยวว่านี่เพื่อนอุ้ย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  ไล่พันนี้คงไม่ใช่เชื่อในเมมึงนะเฮ้ยเกม ไปเละดีว่า
เชื่อไอ้เกม
ลงไปเลยลงลงลงเกมไปลงแล้วเฮ้ยลง โอน ในว่าลบบ้านแม่มาแม่ อ๋อ กูพอรู้เลย เฮ้ยคนนี้ยังไม่เสียมึงชวนกูรบทุกวันปลำแต่ลบบาน แต่ทีหลังไม่ตรงกันนะโอนนะเขบอกกูเหมือนตรงๆนี่ว่ามึงหมดใจจากกูแล้วไม่ต้องให้กูเป็นควายอยู่วันนี้
ไม่ใช่ปานนั้นนะเว้ย
มันไม่ใช่มันนั่นเลยมันเป็นเรือบังเอิญเนาะบังเอิญเราเมียกูไม่ล็อกบ้านเลยหมามึงวันนี้ใช่ไหม กูว่ามึงไม่ต้องแพ้นะเดี๋ยวมันทะเลาะแต่มึงคิดได้ปลือวะแจ็คมึงคิดได้ปลือมึงอยู่กับกูมันจะทำได้เร็ว
กูขอโทษเรื่องกูชอบโอนตั้งแต่เด็ก
เฮ้เจ๊ คนร้อนมันต้องแย่โอ้นะว่าสิ่งไม่ควรใจรวมกันไม่ควรใจรวมกันนำถมกินรวมกันได้หม้อเดียวกันได้ข้าวกินจานเดียวกันได้รวมทุกข์รวมสุขอยู่อย่างเดียวกันได้แต่สิ่งที่ไม่ควรใจรวมกันนะ คือเมีย
มึงด่ากูคนเดียวก็ไม่ได้แล้วเว้ยเรื่องนี้มันตบมือกลางเดียวมันไม่ดังเลย
กูบอกเลยไงเอ้กูบอกเลยใช่ไหมว่าอย่าได้มันทะเลาะ
หยุดหยุด
เฮ้ย เป็นห่วงเป็นใยกันดีนะ นี่โอนมึงนี่ร้านใครก็ได้กูไม่เก็บเท่าร้านเนี่ยเพื่อนนี่กูเลย
เฮ้ยเริ่มใจเย็นก่อนรอบกันเรื่องผู้หญิงแกเนี่ยมามึงใจเย็นก่อนไปรอบบ้านไปก่อนไป
ทุย
มึงก็ใจกูใจไอ้เกมเราไปเรื่องคนยิ่งมาไอ้เรื่องใจถาปาทิวเลย
ใช่รอบกันเรื่องผู้หญิงกันมาเหมือนที่กูเล่งไว้ลงตัวเลยนะว่ารอบกันเรื่องผู้หญิงกันมา นะมันต้มปั้นไปตัวมันไม่แยกแยะหรอกว่าอะไรกองเองอะไรกองเปือนแต่คนนั้นนะมันแยกแยะออกว่าอะไรกองเองอันไหนกองเปือน